เครดิตผู้แปลอยู่อะไรดีต่อใจที่สุด ฉันกำลังตกหลุมรัก นักเรียนชั้นปีหนึ่งที่โรงเรียน จิทานิไมจัง ฉันไม่เคยคุยกับเธอเลย และเธอคงจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใครแต่ หากฉันสามารถเข้าใกล้ชิดนางฟ้าเหมือนไมจังได้ก็คงจะดีไม่น้อย ภาพที่เราถ่ายวันนี้ดูเหมือนว่าเธอกำลังมองตรงมาที่กล้องเลยแฮะ ฉันรักเธอจัง รุ่นพี่คะ นั่นฉัน ไม่ใช่หรอคะ การพบกันแห่งโชคชะตาได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่จัง ทำไมเธอถึงเอ๊ะเอ๊ะ รุ่นพี่ มือถือเรื่องแล้วนะคะ หวา รูปทั้งหมดคือรูปเรานี่นา อย่าดูนะ มีแม้กระทั่งรูปตอนพักเที่ยงด้วย ทุกคนจะคิดยังไงนะ หากพวกเขารู้ว่าคุณเป็น stalker ตามเด็กผู้หญิงปีหนึ่งแบบนี้นะ ฉัน ฉันจะลบออกทั้งหมดเลย อย่าไปบอกใครเลยนะ ไม่ค่ะ ต่อให้คุณไม่ลบก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ได้โปรดฟังคำขอของฉันด้วยค่ะ รุ่นพี่คะ ได้โปรดออกเดทกับฉันด้วยเถอะค่ะ เอ๊ะ รุ่นพี่เคยอยากจะลองออกเดทกับใครสักคนบ้างไหมล่ะคะ เธอโอเคเหรอ ที่จะออกเดทกับรุ่นพี่ stalker ที่ไม่เคยแม้แต่จะคุยด้วยนะ ความปรารถนาที่จะมีความรักของฉันมันแข็งแกร่งมากเลยนะคะ ฉันจะต้องปกป้องเธอจากคนไม่ดีอีกนะสิ ตามใจค่ะ โอเค แล้วรุ่นพี่ชื่ออะไรเหรอคะ เออ โคมิชิน่ะ งั้นจากนี้ไปขอฝากตัวด้วยนะคะ รุ่นพี่โคมิชิ อย่างที่คิดเลย เธอเป็นนางฟ้า ขอบคุณค่ะ ท่านเทพ นี่มันสุดยอดมากเลย แบบนี้ฉันทำเป็นใจเย็นไม่ได้หรอก เพราะฉันได้กลับบ้านกับไมจังยังไงล่ะ น่ารัก รุ่นพี่กำลังกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าคะนะนั่นนั่นก็ นี่มันเหมือนกับความฝัน ฉันเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เฮ้ นี่ไม่ใช่ความฝันหรอกนะคะ ดูสิ ฉันอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไงบ้างคะรุ่นพี่ มีความสุขขึ้นบ้างไหมคะ อ่ะเออ นั่น มือของเธอนุ่มกว่าที่ฉันจินตนาการเอาไว้ และผมของเธอก็มีกลิ่นหอมมากแล้วก็เออ แน่นอน ฉันมีความสุข นั่นน่ากลัวมากเลยนะคะ แต่ฉันก็สัมผัสได้ถึงความรักของรุ่นพี่เลยล่ะค่ะ รุ่นพี่คะ แล้วหยุดพักที่นี่กันสักพักได้ไหมคะ เป็นอะไรหรอ ฉันแค่อยากจะอยู่คุยกับคุณอีกสักหน่อยนะคะ รุ่นพี่โคมิชิ ไม่ได้หรอคะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่จัง เธอไม่น่ารักไปหน่อยเหรอ ฉันอยากจะขังเธอเอาไว้ในห้องของฉันเลยนะ นั่นน่าจะไม่ดีนะคะ รุ่นพี่ รุ่นพี่เคยมีความรักมาก่อนไหมคะ ไม่เคย หรือว่า ใช่แล้ว ตอนที่ฉันคอยมองเธอ ไม่เคยคิดว่าเธอจะเคยมีคนอื่นมาก่อนเลยนะ เออ รุ่นพี่ บางทีอาจจะยังเช็คไม่ดีพอนะคะ แฟนเก่าของไม่จัง อืม หวา ฉันแค่โกหกนะคะ ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีจริงหรอกค่ะ รุ่นพี่เป็นคนเดียวที่ฉันรักนะคะ โปรดวางใจเถอะค่ะ วันเสาร์นี้อยากจะไปเดทกับฉันไหมคะ เมื่อกี้ไม่จังจูบฉันเหรอ เอาเรื่องสงครามดวงจันทร์เป็นไงคะ พวกเขาเพิ่งจะปล่อยภาคใหม่ออกมาด้วยล่ะค่ะ ไม่มีทาง เธอเองก็ชอบเหรอ ฉันเองก็เป็นแฟนตัวยงเหมือนกัน ฉันมีความสุขมากเลยที่มีความสนใจเหมือนกัน ตอนแรกฉันว่าจะไปคนเดียว แต่นี่เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีร้านคาเฟ่หน้าสถานีรถไฟที่ฉันสนใจอีกด้วยล่ะค่ะ เอ๊ะ จริงเหรอ นั่นคือร้านโปรดของฉันเลยนะ ยังกับโชคชะตาเลยเนาะ ฉันขอจูบเธอจะได้ไหม แน่นอนค่ะ แต่รุ่นพี่คะ นี่ไม่ใช่โชคชะตาหรืออะไรแบบนั้นหรอกนะคะ ดูฉันสิคะ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณค่ะ สเปคผู้หญิงที่คุณชอบ หนังที่คุณชอบ ร้านที่คุณไปประจำ ฉันรู้ทุกอย่างแล้วค่ะ ดังนั้นโปรดรู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตาต่อไปเถอะค่ะ และรักฉันต่อไป